โอเค เดี๋ยวพี่จะสอนวิธีการเอา InShot ออกนะ เราก็ใช้แอป InShot นั่นแหละ ปกติเราจะเป็นที่วิดีโอใช่ไหมพอกดเข้าวิดีโอใช่ป่ะ เราก็เลือกวิดีโอที่เราจะมาแปลงใช่ไหมเอาสักวิดีโอหนึ่งอะ เลือกมาก่อน มันจะยาวเรื่องไงช่างมันก่อน อันนี้พี่ทำให้ดูเนาะ เนี่ยวิธีจะเอา InShot ออกนะ เห็นข้างล่างป่ะ มุมขวาล่างอะมันจะเขียนว่า InShot เนี่ย มันคือลายน้ำ วิธีเอาออกก็คือกดกากบาทไปเลย กดไปปั๊บ มันจะมีให้ลบอย่างถาวร คือเสียตังค์97 บาทต่อเดือน กับไอ้ที่ลบฟรีอ่ะ ก็แค่กดเข้าไปปั๊บ แล้วก็ดูโฆษณา
Digital Twin ด้วย AI เทคโนโลยีสุดล้ำ ให้คุณเห็นตัวเองในแบบที่ไม่เคยเห็น ถ้าวันนี้คุณทำงานหนักไป ลองเช็คดูก็ดีนะ ดาวน์โหลดเลยที่ App Store หรือ Play Store
โอเค พอดูจบปั๊บ ปึ๊บมันก็จะหายไปเลย ที <coughs> นี้เราก็ปรับเป็นผืนผ้าใบ พยายามให้เป็น 16/9 เพื่อที่จะเอาไว้ใช้กับแอป KineMaster ได้ แล้วก็กดบันทึก ปึ๊บ แล้วกดขนาด 1,800 หรือว่า 700 ก็แล้วแต่ แต่อย่าเอาแค่ 640 เพราะมันไม่ชัด โอเคเนาะ แล้ว 1,800 แล้วก็บันทึก
แค่ฉันมีเธอ ก็จบที่เธอคนนี้ไม่
ก็แค่นี้เราก็ร้อยเสร็จแค่นั้นแหละ อันนี้พี่จะสอนสำหรับคนที่จะทำ intro ให้พี่ แล้วอยากจะใช้แอป KineMaster ทำนะ ถ้าเวลาที่ใครมันทำ intro อ่ะ มันจะมีลายน้ำขึ้นใช่ไหม น่าจะรู้จักกันนะ ลายน้ำอ่ะ มันจะขึ้นอยู่ข้างๆนะ มันจะมีลายน้ำขึ้นอยู่ข้างๆอะไรปกตินะผม มันจะอยู่มุมบนขวานะ แต่ของพี่เป็น VIP พี่ไม่เติม พี่เติมเงินมา 180 108 บาทต่อเดือนเนาะ มันก็เลยจะไม่มีขึ้นนะครับผม ถ้าใครมีขึ้นนะ สำหรับคนที่เพิ่งจะใช้ใหม่ๆนะครับผม สำหรับคนที่เพิ่งจะแบบไง เพิ่งจะเข้ามาใช้แอปใหม่ๆอ่ะ ให้กดที่อันนี้ไปเลย รูปมงกุฎนะครับผม ทางเนี้ย ทางด้านเนี่ย ทางด้านซ้ายนี่ครับผม ซ้ายล่างนะครับผม กดมงกุฎเข้าไปนะครับผม กดปึ๊บเข้าไป โอเค ให้กดตรงมงกุฎนะครับผม กดตรงมงกุฎใช่ป่ะ กดเข้าไปปั๊บ อันนี้คือของพี่เติม VIP เรียบร้อยแล้วครับผม พี่ใช้เป็นผู้ใช้ KineMaster แบบ Prime เรียบร้อยแล้วครับผม เพราะพี่เติมไปแล้วครับ โอเค พี่ได้มาละ เอาเพื่อนมา โอเค กดทางขวานะครับผม นี่นะครับผม มันจะเขียนว่าแบบทดลอง 7 วันนะครับผม กดเข้าไปนะครับผม มันจะเด้งให้ซื้อนะครับผม เป็นขึ้นมาแบบนี้นะผม เป็นหน้าซื้อ Play Store นะผม กดสมัครรับข้อมูลข้างล่างทางสีเขียวนะครับผม อันนี้ของพี่ของเพื่อนพี่นะ เพราะพี่ใส่ไม่ได้นะครับผม ถ้าใครนั้นก็สั่งกดซื้อไปเลยนะครับผม ใส่รหัส Gmail อะไรปั๊บซื้อไปเลยนะครับผม พอซื้อปั๊บมันก็จะใช้ได้เลยรับประกันนะครับผม
แน่นอนพี่รับ
รับประกันเลยมันไม่เสียแน่นอนนะครับผม แต่ว่าตอนนี้พี่ออกไม่ได้ เพราะว่าถ้าพี่ออกปั๊บงานพี่หายนะครับผม โอเค พี่สาธิตให้ดูไม่ได้เยอะนะครับผม ก็แค่บอกได้ประมาณนี้นะครับผมว่า อ๋อ แล้วก็อย่าลืมนะครับผม มันใช้ได้แค่ 7 วันนะครับผม อย่าลืมไปยกเลิกนะครับผม ยกเลิกการสมัครอัตโนมัตินะครับผม ถ้าไม่งั้นแล้วก็มันจะหักเงินของ น้องๆได้นะครับผม น้องๆต้องไปยกเลิกก่อนที่มันจะหมด 7 วันนะครับผม ไม่งั้นมันโดนหักเงินนะ วิธียกเลิกก็ประมาณนี้ครับผม กดเข้าไปที่แอป Play Store นะครับผม กดเข้าไปปั๊บ กดทาง 3 ขีดมุมขวาบน ไม่มุมซ้ายบนนะครับผม กดเข้าไปปั๊บ แล้วก็ไปที่ การสมัครใช้บริการนะครับผมกดเข้าไปปุ๊บมันจะมีขึ้นมาอย่างนี้นะผมนี่นะครับผมในอย่างเงี้ยคือตรงนี้พี่สมัคร PUBG ไว้สมมติว่าพี่สมัคร PUBG ไว้พี่ก็เขียนว่านำออกก็นำออกไปเลยนะครับผม อันนี้คือรายเดือน118 บาทของพี่นะผมถ้าเกิดเราหมดรายเดือนปั๊บมันครบวันแล้วใช่ไหมเราก็กดเข้าไปนะครับผมแล้วก็ รอนะครับผมแล้วก็ยกเลิกรับสมัครข้อมูลนะครับผมแค่นี้มันก็จะไม่หักเงินเราแล้วเราก็จะจบแค่นี้นะครับผมพอหมดก็จะหมดไปเลยนะครับผมก็รอเติมใหม่นะครับผม โอเคครับผมจบการสอนแต่เพียงเท่านี้นะครับผมหวังว่าจะได้รับความรู้นะครับผมโอเคเนาะ